ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้แอดมินกลับมาตามต่อครับ เลขลับครับวงในครับ มาจากไสไม่รู้ครับ แต่ว่า เพิ่นแบ่งปันให้แนวทางนะครับ เด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา 82 83 84 ครับ มีสนั่นเนาะ เขาของเพิ่นอีหลีครับ เพิ่นก็เลยแบ่งปันมา คลิปที่ผ่านมาแอดมินก็มาตามต่อแล้วครับ เพิ่นให้มาเป็นน้ำจิ้มมา 90 ครับ 9009 เนาะ แต่ว่ามาตามงวดนี้คลิปนี้ ฉบับเต็มมากครับ ฉบับเต็มมา อย่าลืมนะครับเด้อ ว่าส่วนมาก อาจจะลืมกันเนาะงวดที่ผ่านมาแอดมินลงให้แต่ต้นพุ่นครับ ช่วงที่ เลขสิออกก็ตั้งพากันลืมเนาะที่เนี่ยเพิ่นให้มา 82 83 84 ครับงวดที่ผ่านมาครับเขาของเพิ่นครับ งวดนี้แอดมินมาตามต่อฉบับเต็มครับเพิ่นให้มาแล้วครับเพิ่นให้แนวทางการเสี่ยงโชคมาแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับสูตรของเพิ่นเนาะแต่ว่า เพิ่นใช้ตัวได้นั่น มารับส้มรับฟังนำกันครับเลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้อง เลขบ่หลายตัวครับเพิ่นฝากให้ พ่อปืด นำมา แบ่งปันให้ ฝาก FC ขอบคุณแนวทางเพิ่นครับ มาตามต่อครับเพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นเน้นตัวใด ไปรับส้มรับฟังนำพ่อปืดนำกันครับ
เนี่ย
ได้มาจะใส่ละพ่อ
แต่หลวงพ่อโต้งบอกว่านี่เป็น7นี่เป็น7 7 7
อืม
ได้มาจะใส่ฮะนี่พ่อใส่ที่เขาว่าเขาสิบ่ได้เขาสิให้เหยียบตัวใด
อืม
นี่แหละนี่แหละหมดนี่แหละ
ตัวใด
อะไรอีแม่ก็ได้
เหมือนนี่บ่ บน
โอ้วันนี้ว่าหนาวปานใดเนาะตะเปื้อ
6 4 0 8 4 9 4 8 8 4 8ล่างชุมนี้ล่างแม่นบ่นี่เขาว่าบน
ครับนะเขาว่ามันอย่างสั้นแหละเขาว่ามันนี่เลย
ใครเขียนให้เจ้าใครเขียนขอถาม
อ่า
มีบอกเป็นความลับบอกไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่นั่น
สูตรเลขลับมาแล้วเลขลับวงในมาแล้ว
เลขลับ
ครับเป็นเลขลับ
เลขดัง
เลขลับ
คนบอกก็ต้องรับน้ำ
เป็นที่รู้กันกับตะปืด
มาจากที่ไหนไม่รู้แต่ว่าเข้างวดที่ผ่านมาก็เข้า
เข้า มีป้าคนหนึ่งมาแสดงความยินดีด้วยโอ้ยตาทำไมบอกเลขแม่นเงี้ย82 83 84บอกโอ้ ยายถูกบอกผมทำไมไม่ถูกวะ ผมทำไมไม่ถูก
ผมบอกแม่นจริงๆแต่ผม ไม่กลับเนาะ
ผมซื้อไม่เป็น
เออ
ยายไปซื้อถูกได้ไงงงก็มาเนี่ยก็มาสองคนผู้หญิงทั้งคู่เลย
เออ
มาไหว้แล้วก็บอกว่า ตา
16กับตะปืดนั่นแหละ
ทำไมตาบอกเลขแม่นขนาดนี้วะงั้นบอกโอ้โห
มีสามตัวเองเนาะ
นี่มี3ตัวเลย
ค่ะ
นี่มี2ตัวเองบนนี่นะ
ค่ะ
ที่เทิงมี2ตัวเองนี่
งวดที่แล้ว82 83 84
อืม
ครับผมเข้าเต็มครับ
งวดที่นี้มี7
อืม
7 7 7 7 8 7
สูตรลับ
มาจากไหนไม่ต้องรู้
9
อืม
แต่ที่แน่เข้า
แต่ สูตรลับ
เข้า
สำหรับวงในเท่านั้น
เออ
เข้าหลักวงใน
ใครไม่อยากพลาดต้องดูเนาะตะปื๊ด
เออสำหรับวงใน
ครับถ้าดูแล้วก็ไปพิจารณาเอง
เออ เออเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม เออ เออ เอาครับผมมื้อนี้มาตามต่อ พ่อปืดเนาะเพิ่นได้เลขลับมาครับ
ครับได้เลขรับมาเฉพาะเลย
เลขลับมาละ
เออรับเฉพาะ
นี่ขึ้นมาจาก
อืม
นู่นเลยจากเทพ
อืมอืม
องค์ใหญ่เลยก็บอกว่าถ้าไม่ถูกให้เหยียบ
อืม เออเขาให้เหยียบเลยถ้าไม่ถูกอ่ะ
ถ้าไม่ถูกก็ให้เหยียบเลยเนี่ย
เออเหยียบหัวบันไดบ้านล่ะ <laughs> เหยียบหัวกระไดเออเอาเป็นแนวทางเนาะแต่ที่งวดที่ผ่านมาเขาเข้านะ
<laughs> เขาบอกไม่ถูกให้เหยียบ
ใช่
ใช่
เออใช่ไหมล่ะ
เราให้ตั้งแต่ต่อ
อ่า
82 83 84
งวดเนาะ
ใช่เขาเข้าแต่ว่างวดนี้ก็ลองดู
เราให้แค่ 3ตัวเอง
งวดนี้
แล้วนี่4ตัว
งวดนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง อ่า
7 7 7 8 7 9 9 0
ต้องเขียน ปากกามาเขียนตัวใหญ่ จะได้ชัดๆจะได้เต็มๆ เพราะว่า
ตัวใหญ่ๆหน่อยตะปื๊ด
เพื่อเขาจะ
FC จะได้เห็นชัดๆ
เอาเจ้าเอาตามสบายเลยอ่ะนี่แผ่นกระดาษอยู่สิ
เพื่อ
เอาปากกาแดงเมื่อกี้นี่ไปไหนตะบุญ
แบ่งปันโชคลาภให้ FC
ใครที่เข้ามารับชมเนาะตะปื๊ด
ครับ
ใครที่พลาด
ผู้ใด
รอบเมื่อกี้นี่82 83 84วันนี้ตะปื๊ด ได้มาฝากแล้ว
ไม่แน่อาจจะให้มาสัก3ตัวเลยนะนี่เนาะ
วันนี้จะให้ นี่อ้าว
มีมาฝากทั้งบนทั้งล่างค่ะงวดนี้นะ
อ๋อมีให้ครบเลย รับรองถ้าไม่ถูกให้เหยียบเลยเขาบอก
งวดที่แล้วเขา3ตัวเขาก็ให้
อ๋อ
เขายืนยันมาเลยแล้วเนี่ย
4 อะไรนะ 468ใช่ไหม
ว่า 6 6 8 4 6 6 2 8
6 ฮะ
6 2 8แต่ก็684นั่นมันเป็นเลขของช่างอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นเลขท้ายรถอ่ะโอ้ถ้าเป็น628โดนเลยเด้อ
เขาไม่ให้มาใช่ไหมงวดที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ให้เขาผมไปจดเอาเองเป็น
โอ้ย
648 468
พลาดเนาะ
อ๋อช่างเพิ่นมาอยู่นี่เลย
แต่ว่า
รถใหม่แกผมฝันมารถมันหงายท้อง
อ๋อ
แล้วไปดูป้ายมันเอ้ยมัน468นี่หว่าโอ้ยไม่ใช่ 628เนาะถ้า628เนี่ยผมรวยอย่างเดียวเลยเด้อ
อืม อืม
ผมอุบไว้คนเดียวเลยอ่ะไม่ให้ใครดูเลย628โอ้โหถ้าเป็น628นี่รวยอย่างเดียวเลยเด้อ
เออ <laughs> แต่งวดนี้นะเขาเน้นเลยบอก
เน้นมาเลยนะเขาเน้นไม้เลยเด้อเขา
เขาว่าซื้อให้ได้ไหม
วงกลมมาให้อย่างดีเลยฮะ
ซื้อให้ได้ไหมเขาบอกเขา
เขาวงตัวไหน
เขาบอกซื้อให้ได้นะเขาวงตัวนั่นแหละไอ้นั่น77กับ90นะเขาวงไว้
เน้นไหม อ๋อเขา
เนี่ยนี่ตัวนี้วง
เน้นเลย
เขาวงแบบนี้เหรอ
แล้วก็90อีกตัวนึงนั่นแหละเขาวงงั้นน่ะใช่เขาวงไว้งั้น
เนี่ยเหรอ อ๋อ
เขาบอกถ้าวงนี่มันจะเข้า
อ๋อแสดงว่าเน้นเนาะ
เน้น
อ่า อืม
อันนี้เขาเน้น
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะที่เพิ่นให้มา
ครับนี่สองตัวนี่ก็เน้นเขาบอกถ้าไม่ออกให้เหยียบ
เหยียบเลยนะ
เน้นบนเน้นล่างใช่ไหม
เน้นบนเน้นล่างนี่ไง
อ๋อ
840กับ848 4 848เนี่ย
เพิ่นอันเฮ็ดเพิ่นให้แนวทางมาก็ขอบคุณแนวทาง
ครับ
เพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบคุณแนวละทางที่พ่อปืดไปหาเหล็กลับมาเฉพาะ
เลขลับ
มันมีคนหนึ่งเป็นคนลับเขาไม่อยากเปิดเผยตัวเองเขาบอกมาให้
ครับผม
เขาก็อยากให้แบ่งปันตะปืดมาเนาะค่ะเนาะ
เขาบอกว่างวดที่แล้วเขาก็ให้มา
เออ
ซื้อหรือเปล่าว่างั้นเขาถาม
<laughs>
ผมก็ซื้อแหละไม่ซื้อได้ไงผมก็ซื้อแหละ
เออ
ซื้อลอตเตอรี่ตั้งหลายใบ5-6 ใบเลย
82เนาะตะปืดบอกชอบมากละลิกละลิกแอดมินก็ได้ยิน
ผมก็ เออแหละ
เพราะว่ามหาเฮงถามว่าแล้วตะปืดชอบตัวไหน
82
ใช่แล้วงวดนี้น่ะเอาตะปืดนี่นี่ชอบ
ผมก็ไม่รู้เลยอันนี้ชอบอะไรดี
ยังไม่สะกิดใช่ไหม
กับ90นั่นแหละ
โอ้90ยังยืนยันตัวเดิมค่ะสะกิด
ไม่แน่นะรางรถไฟคู่น่ะ
เออ
นั่นแหละ
ใช่ไหมนึกออกไหม
1177น่ะ
ที่เราพูดกันวันนั้นน่ะ
ไม่แน่นะน่ะ
เออ
11น่ะมันอาจจะเป็น77นะ
เออใช่
อาจจะมาแล้วรางคู่น่ะ
อืม
มาแล้วค่ะเปิดเผยแล้วค่ะ
นี่เปิดเผยมาแล้ววันนี้
ชุดฉบับเต็ม
ชุดฉบับเต็มเนาะค่ะเนาะ
วันนั้นให้แต่90
เออใช่นี่ชุดฉบับเต็มแล้ว
มาแล้วตะปืดไปหามาได้แล้วฉบับเต็ม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ
ใช่ค่ะ
ครับผมถ้ามักถ้าชอบก็จังลงทุนไว้เล็กน้อยนะครับเนาะ
ลงทุนสัก 4-5 ใบไป
เออลอตเตอรี่
ซื้อมั่วๆไปงั้นน่ะ
ถูกใบหนึ่งก็คุ้มค่าแล้วเนาะ
เออเลขรถไฟ
เลขรางรถไฟตะปืดก็ไม่แน่นะในรางคู่วันนั้นตีเป็น11ไงมี77เข้ามาด้วย
ใช่ นี่เขาเน้นให้เลยนะเขาเขียนให้เลย
อืม
คือเขา
เขียนแล้วเขาเอาตีนเหยียบเหยียบด้วยนะ
เออ
เพราะว่าตามสูตรแล้วมันต้องเอาตีนเหยียบไปคล้ายๆว่า เหมือนกับว่า
เหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้ว
เขาได้เขาเหยียบไปแล้วไงเขาได้ไว้มือได้ไว้
เขาเขียนให้แล้วเขาเหยียบเหรอ
เหยียบเลยเขาตีน
อยู่มันบอกเปล่าค่ะ
อ๋อ
อยู่
เคล็ดลับ
ตรงในใจก็รู้เพราะว่าเปิ้ลยังเก่งนะเปิ้ลเอา6 2 8เอ้ย6 8 2อ่ะงวดที่แล้วอ่ะเปิ้ลมีอ่ะเปิ้ลมี6 8 2เต็มตัวไปเลยเด้อ
ใช่เลข
เปิ้ลเอา6ไปใส่เด้อ
แกทำมาน่ะ
8เป็น2เออแกนั่นแหละแกได้มา3ตัวน่ะ6 8 2แต่ว่าแกไปนึกดูว่าโต๊ด150ไม่เอาดีกว่าได้น้อยเอาตัวตรงไปเลยแกก็ซื้อแต่ตัวตรงอย่างเดียวออกโต๊ดตรงนั้น
อืม
ให้ไปอย่างนั้นแหละถ้าเกิดไม่ถูกก็ต้องไปดูแหละแต่นี่เขาบอกยืนยันมาเลยนะถ้าไม่ถูกให้เหยียบ
อืม
เนี่ยเขาให้เหยียบเลยแหละเขาตีกระทืบแล้ว
เออ
เขาเหยียบไปแล้วแหละ
เวลาให้บอกผมอ่ะเขาบอกผมแล้วเขาเขียนใส่กระดาษมานะ
เขาเหยียบไว้แล้วแหละ
เออ
เขาเขียนใส่กระดาษมาเขาทำงี้
อืม เขาเหยียบไว้แล้วแหละเนาะ
เออ
พุบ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 ไว้
ไม่ใช่เขาทำประชดเนาะแต่ว่าเขาต้องมีเคสของเขาเนาะ
ไม่เขาเหยียบ เคสของเขาคือเหยียบไว้
เออเอาให้มันอยู่ให้ได้นะทุกคน
เออ เขาให้มาแล้วเขาก็ต้องอยากให้เราโดนแหละเนาะเออ
ต้องให้เราโดนแหละเพราะว่าเขาตั้งใจจะดังเหมือนกันแหละเขาอยากดังแหละ
เออ เออ
เออ
อืม
เออ
อืมเขาปล่อยสูตรมาแล้วแล้วเขาเอาให้มาเขาต้องเหยียบไว้เลย
อืม
เขาเหยียบเลยเขาเหยียบนี้เลยตึ๊บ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 นี่เลย
มาห้ามเคลื่อน โอ้เอา
แล้วเขาถูกแล้วถูกสองวันแล้วนะเขาถูกติดกัน03เขาถูก
โอ้น่าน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 
ใช่ใช่ตะปื๊ดบอกอยู่ตะปื๊ดก็เล่าให้ฟังอยู่
ไม่แน่ไม่แน่นะครับ
เมื่อกี้ก็ได้ทันถ้าเขาลงเนี่ยก็ได้เลยนะสามตัวนะ
เออใช่ไหมล่ะได้โต๊ดก็ยังได้นะนี่ฝาก FC
ได้ นั่นแหละแต่ว่าไอ้ 682เนี่ยเขาดันไม่กลับ เขาดันไปซื้อ682อย่างเดียวก็เลยไม่ถูกกินสองน้ำหน้า
อืม
เนี่ย
มันออก826ได้628เนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว มันปิว
มันปิว
มันปิวมันปิว ครับผม งวดนี้ได้มาตั้ง3ตัวครับ3ตัว สองคู่เนาะ
สองคู่
เน้นบนเน้นล่างครับ
ครับ แต่นี่เขาฉีกมาให้เรียบร้อยเลยเขาแยกมาให้เลย
อืม
อืม
เขาบอก 48ไม่มีทางออกข้างล่างออกข้างบน
มากเลย เอ้า
เขาเน้นเลยเหรอ
เหรอ
เขาบอกเลยว่า40เนี่ยไม่มีทางออกข้างล่างออกข้างบนเด็ดขาดเลย
อืม
ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่เขาบอกซื้อลอตเตอรี่ก็หนูวันที่หนึ่งนู่นแหละ
อ่า
เข้าห้องน้ำ
ครับผม กับนี่ ตามที่เห็นแหละครับ เขาเน้นมาให้แล้วไอ้ที่วงกลมไว้ก็คือเน้นครับ
ครับนั่นแหละ
ท่านผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จังลงทุนนะครับเนาะอันนี้แอดมินหาข่าวมาให้เป็นแนวทาง
ครับ
พอเพื่อจะแปลมา ฝาก FC ว่างวดว่าหันกันเขา
งวดที่แล้วบอก82 83 84
ครับผมกับเขาครับ สูตรนี่ งวดนี้เพิ่นก็ให้แนวทางมาอีกแล้ว ก็3ตัวคือเก่านี่เลขล่างนี่มาเพิ่ม990
ครับ
นิดหน่อยเอา หยิบยางละใบก็ได้เนาะ คุ้มค่าแล้วถ้าโดนมาเนี่ยใช่ไหม
มา 2,000
อืม ถ้าโดนเนี่ยก็ได้แล้ว เน้นย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางเพื่อแบ่งปันโชคลาภ FC
ครับนั่นแหละเผื่อคนไปเจอที่ต้นไม้ที่อื่นแล้วมันเหมือนกันมันตรงกันพอดีอย่างเงี้ย
ครับ หรือว่าฝันได้ครับคล้ายครับคาใช่ไหม
นั่นแหละเอาไว้กับข่าวว่าเอ๊ะมันจะเป็นเลขนี้หรือเปล่าวะ
จะได้
คล้ายๆกับ
แต่มาบนมาล่างก็คิดหนักแต่มาเจอเลขตัวนี้ก็อ้าวเพิ่นตีให้บนเพิ่นตีให้ล่าง
เขาบอกว่า40ไม่มีทางออกล่างเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วก่อนจะให้ผมมาเขาตีทืบ
ดู
<laughs> ก็ทืบเลยเหรอ
เขาก็ทืบตักตักตักไว้เลย
โอ้แน่นอนแน่นอนเจ้านี้เนี่ย
คือได้ยันไว้เลยว่า
เอา
ไม่ออกไม่ได้ต้องให้ออกเพราะว่ายังไงมันก็เป็นสูตรใหญ่
ขอให้มาขอให้มานะครับ เอาก็อาศัย
เนี่ยนี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่เอง
ก็เอาไปเสี่ยงดูใครชอบนะตาปื๊ดตาปื๊ดชอบตัวไหน
ใครเพิ่งวันที่5เอง
ตาปื๊ดชอบตัวไหนให้ FC หน่อย
ผมชอบ 77 แล้ว 77แล้วผมกับ
โอ้รางรถไฟ
90
ตาปื๊ดชอบ77กับ90ค่ะท่านผู้ชม ไม่แน่นะนี่เพราะว่าวันนั้นเราก็วิเคราะห์รางรถไฟมี FC เพิ่นตีให้อยู่77 ได้ดูในคอมเมนต์ไหมแอดมินแล้วก็ไม่ได้อ่าน
นะ ผมไม่ได้อ่านกัน
แต่เจี๊ยบก็ว่ามันน่าจะ1177
ไม่แน่ตาเปิดเข้าแล้วล่ะงวดนี้เนี่ย
ชั่วแหละ
คิดว่าเข้าแล้วแอดมินฝันเกี่ยวอยู่เนาะโดยอุ้มพระเนาะ
นั่นน่ะสิ
อุ้มพระ
มหาเฮงฝันว่า พ่อปื๊ดนะอุ้มพระใหญ่ด้วยนะ
อุ้มพระพุทธรูป
โอ้โห
ถึงได้นึกออกว่าตะปื๊ดมี82 83 84ไง
ได้อุ้มแล้วล่ะงวดนี้ไม่แน่ล่ะ
ออกตั้งหลายวันแล้ว
ได้แน่นอน เอา เขาฟันมาบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
ครับ
ตะเปิดเนาะ
อันนี้เขาให้มาอย่างนี้เลย
ขอให้เข้าหน่อยนะเข้าโต๊ดก็ได้นะ3ตัวนี่
ไม่ต้องเข้าโต๊ะแล้วเข้าตรงไปเลย
<laughs> เข้าตรงไปเลยบ่
เข้าตรงเลยแล้ว
มันเนี่ย
เข้าทำไมโต๊ะได้น้อย
ได้น้อยเลย
ตรงได้ดังบาทละ900โอ้โห
เด้อ ครับผม เพิ่นเน้นให้มาหลายครับเด้อว่าหันเพิ่นก็ให้ครับ เลขล่างกับเข้าครับ บนกับเข้าเพิ่นก็ได้2งวด3งวดแล้วครับเจ้าของสูตร
ครับได้ละได้ทุกงวดเลยเขาได้ทุกงวดเลยถูกทุกงวด
เจ้าของเพิ่น ที่เพิ่นออกมาคือเพิ่นเฮ็ดมาแบบใดคือเพิ่นฝันกันจังไดก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ยอาจารย์ถามว่ามายัง
ครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อมหาเฮงพาม่วนครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับสูตร เจ้านี่ที่เพิ่นให้มานี่กา เพิ่นเข้ามา 2-3 งวดแล้วครับ เพิ่นก็เลยหัวตะแบงปันเนาะแอดมินกับหัวตะรับทราบครับ ตาทีแน่ๆงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้82 83 84ครับ แต่ก็เข้าของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นให้มา กะลองเบิ่งครับเพิ่นให้ทั้ง3ตัวครับเพิ่นมั่นใจของเพิ่น ให้ทั้ง3ตัวทั้งล่างเพิ่นว่า บ่ต้องไปกลับครับมันเปลืองเงินเนาะ เอา ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ตั้งจัดได้ครับเด้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ การติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ